อ่านสะกดคำสระเอมีวอสะกด กอเอวอเกว ขอเอวอเขว คอเอวอเคว งอเอวอเงว จอเอวอเจว ฉอเอวอเฉว ชอเอวอเชว ซอเอวอเซว ดอเอวอเดว ตอเอวอเตว ถอเอวอเถว ทอเอวอเทว นอเอวอเนว บอเอวอเบว ปอเอวอเปว ผอเอวอเพว ฝอเอวอเฟว พอเอวอเพว ฟอเอวอเฟว มอเอวอเมว ยอเอวอเยว รอเอวอเรว ลอเอวอเลว วอเอวอเวว สอเอวอเสว หอเอวอเหว อเอวอเอว